คุมทีมอื่นเนี่ย ตอนนั้นไป เป็นสโมสรธนาคารกรุงไทยอยู่แล้วครับในช่วงปี สองพันแปด นะครับก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นบางกอกกล๊าส ต้องมาลุ้น trophy ใหญ่ trophy แรกของบางกอกกล๊าสกันแล้วครับ
ยี่สิบสี่ นัดนะครับ ที่มีคุมทีมมาสำหรับโค้ชแท็กกับ บี จี นี่ในลีกนะครับชนะ สิบสอง เสมอ หก และแพ้เพียงแค่หกนัด แล้วก็ได้เป็นดีกรีโค้ชยอดเยี่ยมของฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกด้วยอ่าครับมาดูเกมกันครับ เปิดไปโดยปวินวัฒน์เล่นบอลจังหวะเดียวกันครับบอลมาอยู่ที่ทางธีรเทพให้ลูกนี้ชาตรียิงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับชาตรีฉิมทะเล โอ้โหทำจนได้ครับนาทีที่สิบเจ็ด ก่อนหน้านี้เกือบได้แต่ทำไม่ได้
โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งศูนย์ นะครับบางกอกกล๊าสได้ประตูออกนำแล้วนะครับ โอ้พวกเขาพยายามบุกอยู่นานเลยครับ แล้วนี่เป็นการส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายของชาตรีนะครับในถ้วยนี้เป็นประตูที่สองเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับศิวรักษ์โดนบทอยู่นานแล้วก็เสียประตูจนได้เลยครับ ดูจังหวะการขึ้นบอลของบางกอกกล๊าสครับ ขึ้นมาตรงนี้แล้ว speed ดีกว่าแล้วกดเลยครับไม่จับแล้วก็มองไปตรงกลางประตูครับ โอ้ต้องต้องชมสุภเสกไก่แก้วด้วยนะครับโอ้โหยิงลูกนี้ น้ำหนักบอลแรงดีเหลือเกินเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับบางกอกกล๊าสนำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เก่า
ลูกนี้จิรวัฒน์เปิดด้วยขวาเข้ามาอีกทีโกลันซูบาร่ามงแล้วก็ลูกนี้ล้มลงไปพุทธศิลป์ให้เป็นจุดโทษเลยนะครับโอ้โหบุรีรัมย์ได้จุดโทษครับแล้วก็โกลันซูบาร่า โดนใบเหลืองนะครับ โอ้โหลูกนี้
โอ้เดี๋ยวต้องดูเลยครับ โดนเหลืองด้วยแล้วก็เสียจุดโทษด้วยนะครับบาวกาสดูจังหวะเข้าลูกนี้ครับโอ้โหธีรเทพไปเข้าจากด้านหลังเลยครับ แล้วจิรวัฒน์เนี่ยถึงบอลก่อนนะครับดูกันอีกทีครับ ดูครับบังแล้วครับแล้วธีรเทพไปแท็กจากด้านหลังครับ
อืม ออสมาครับจะรับหน้าที่สังหาร เจอกับนฤทธิ์ทวีกุล แล้วก็ออสมาวิ่งเข้ามายิงลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับบุรีรัมย์ตีเสมอบางกอกกลาสได้สำเร็จนะครับจากออสมาอีบานเยส
ได้ประตูตีเสมอนะครับในช่วงนาทีที่สามสิบสองนะครับ ทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ หนึ่งหนึ่งแล้วครับ ดูจังหวะยิงของออสมาอิบาเยสครับ ยิงลูกนี้มาบอลเนี่ยเสียบเสาเลยครับ
อ้าว ลูกนี้ เดี๋ยวดูลูกนี้ครับจุดโทษยิงเข้าไปปีเตอร์แลงกับธีราทรครับจะมีปัญหากันนะครับหลังจากเมื่อสักครู่นี้ คือหลังจากจุดโทษไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าคู่นี้นี่ก็มีปัญหากัน นฤทธิ์นี่พุ่งถูกทางแล้วแต่ไปไม่ถึงนะครับเนี่ยครับเวลาทดเนี่ยหมดแล้วนะครับ ถ้าจังหวะนี้สกัดออกไปได้ก็ ผู้ตัดสินเป่า เปิดลูกนี้เข้ามาโดนมงออกไปได้ แล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดครึ่งแรกนะครับ บางกอกกลาส เอฟ ซี ยังเสมอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ครึ่งหลังทางบางกอกกลาสนะครับยังคงยึดผู้เล่นชุดเดิม แล้วก็เป็นฝ่ายเคลียร์บอลบ้าง บุรีรัมย์ขึ้นมาทางด้านซ้าย ไคฮิโรโนะเปิดมาคาเมโลมงลูกนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อหนึ่งครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแซงขึ้นนำได้สำเร็จในนาทีที่ห้าสิบสาม โอ้ส่งสัญญาณเตือนมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับกองหลังของทางบางกอกกลาส แล้วก็ประกบไม่ดีครับ
สองหนึ่งนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนำบางกอกกลาสครับดูจังหวะได้ประตูของบุรีรัมย์นะครับ เปิดบอลมาจากด้านซ้ายแล้วมงลูกนี้มงดีนะครับบอลตกพื้นก่อนนริศไม่ทันครับสุชาววางแม่นนะครับดูครับ เต็มศีรษะเลยครับมงเช็ดลงไปเลยครับ สองหนึ่งครับบุรีรัมย์ นำบางกอกกลาสแล้วครับ
โอ้โห โหม่งเข้าไปในมุมไม่มีกองหลังตามเข้าประกบนะครับ เนี่ยครับแล้วก็โดนจนได้ ธีรวัฒน์ เปิดลูกนี้แรงมาแล้วก็มาถึงคาเมโลคาเมโลดึงจังหวะรอเพื่อนอยู่คาเมโลโยกแล้วก็เปิดด้วยขวามาเน่งๆเรียบร้อยครับสามประตูต่อหนึ่งครับไคฮิราโนะ โอ้โหไม่มีใครประกบไคฮิราโนะเลย
โอ้สามหนึ่งเลยครับคือจังหวะนี้เนี่ยทางด้านของคาเมโลกอนซาเลสเนี่ย คลองบอลแล้วดึงจังหวะนะครับโฮไว้นิดนึงนะครับคลองไว้นิดนึงแล้วก็เปิดให้กับไคฮิราโนะ เรียบร้อยเลยครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนำบางกอกกลาส ดูกันอีกทีครับ บอลมาจากแดนของตัวเองนะครับ เปิดให้คาเมโลกอนซาเลสได้ speed แข่งเลยครับ speed มาตรงนี้เนี่ยจับบอลแล้วมองครับ มองให้ไคฮิราโนะเนี่ยเติมขึ้นมา โยกด้วยขวาแล้วก็ตบไปที่เสาสองเลยครับ
โอ้โหเนี่ยครับหลงตำแหน่งตลอดเลยนะครับกองหลังคู่กลางของทางบุกบางกอกกลาส โตลันซูบาร่าเนี่ยไม่มองตัวประกบนะครับมองแต่บอลแล้วดูครับปล่อยไคฮิลาโนะว่างๆโล่งๆเลยนะครับ เรียกว่าเลือกมุมโมงได้เลยครับ สามหนึ่ง โอ้ สถานการณ์แบบนี้นี่ บี จี เหนื่อยแล้วครับ จิรวัฒน์ ยิงลูกนี้ข้ามคานครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เป็นฝ่ายเอาชนะบางกอกกลาส เอฟ ซี ไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับ
ครับ อ่าลำดับต่อไปครับก็จะเป็นการมอบ ถ้วยรางวัลชนะเลิศนะครับก็มีทางด้าน คุณกิติรัตน์ ณ ระนองนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับเป็นผู้มอบอันนี้มอบเงินชนะเลิศก่อนนะครับ
และขอเรียนเชิญคุณทรงศักดิ์เปรมสุขมอบเงินรางวัลสามล้านบาทให้กับทีมชนะเลิศ
นะครับคุณทรงศักดิ์เปรมสุขนะครับมอบสามล้านบาท นี่ครับมา สามล้านบาทนะครับผม อ่า
และขอเรียนเชิญคุณกิตติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมอบถ้วยรางวัลชนะเลิศมูลนิธิไทยคม เอฟ เอ คัพ สองพันสิบสาม ให้กับลูกชาวมุสลิมกัปตันทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
นี่ครับมอบให้ อ่าก็ แสดงความยินดีนะครับกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลมูลนิธิไทยคม
ครับ
เอฟ เอ คัพมาครองได้นะครับนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับของการแข่งขัน ในฟุตบอลน็อกเอาท์ของเมืองไทยนะครับผมก็ หลังจากนี้ไปก็ต้องติดตามดูครับ พวกเขา ยังมีโปรแกรมอีกหนึ่งรายการนะครับ
ครับในส่วนของโตโยต้าลีกคัพนะครับจะเข้าชิงชนะเลิศพบกับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เป็นคู่เดิมเมื่อปีที่แล้วครับ
ใช่ครับผมก็การถ่ายทอดสดครั้งนี้ครับก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับก็คือสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับสยาม สปอร์ต ซินดิเคตจำกัดมหาชนนะครับสยามสปอร์ตฟุตบอลเชื่อมโลกฟุตบอลเป็นหนึ่งเดียวครับ
ครับ
ที โอ ที แล้วก็มูลนิธิไทยคมนะครับที่จัดฟุตบอลมันให้เราดูนะครับวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ